สวัสดีจ้า มาค่ะกินข้าวกับป้าปูเหล่าค่ะ วันนี้ป้าปูมีแกงพะแนงไก่แล้วก็มีลูกปลาทูทอด ลูกปลาทูตัวเล็กๆกันค่ะเป็นปลาเค็ม แล้วก็มีลูกเนียง ลูกเนียงของวันก่อนแล้วก็นี่ก็คือ ผักเลี้ยงค่ะ มาค่ะกินกันลาวแล้วก็ลีปลีอ่อนๆเลยค่ะอืม เพราะว่าแกงพะแนงอันมันไม่เผ็ดมากก็เลยโนดโดยลีปลีเคี้ยวร้อยค่ะอืม มาค่ะกินข้าวกันแล้วค่ะ ใครได้ไรกินกันมั่งหรือไม่คะ อืม ส่วนปลาปูก็นี่แหละค่ะอืม แต่แรงออก แกงพะแนง ใช้ลูกเครือคอย อ้ำ อืม อร่อย อืม เนาะโดยลิปลีอ่อน มี เอฟ ซี หลายคนถามป้าปูว่า เผ็ดไหมกินพริกมันก็เผ็ดอะไรค่ะตามภาษาพริก แต่ลิปีเคี้ยวลิปีอ่อนนะมันจะเผ็ดหน่อยอืม มันได้เผ็ดมาก มันก็เผ็ดตามภาษาลิปีอะไรค่ะ อืม ลูกปลาทูค่ะ อืมอร่อย ป้าปูซื้อมาถุงนึง แล้วป้าปูก็เอามาล้างล้างล้าง แล้วก็ คั่วกับน้ำมัน ถึงป้าปูใส่ผงชูรสไปฮีดนึง แล้วก็ ใช้น้ำตาลไปฮีดนึงตัดรสเค็มมันนะ ให้มันกลมกล่อม ร้อยค่ะ กินกับแกง พะแนง อืม ลูกเนียง เนียงอ่อน หนังไก่ ตุ่ม มัน เฮ้ แรงก็แรงล่ะป้าปูนึกถึงแหนมเลยดิปีเกี้ยวอืม กินกับแหนมไก่ร้อยมาก อยากกินแหนมไก่แต่ว่าในไกลนักแรงป้าปูต้องขับรถไปนู่นนู่นแมคโครถอยไปซื้อเนาะ แหนมไก่ บ้านป้าปูแมคโครอยู่คนละฝากกันเลยค่ะ ไกลมาก ถ้าแข่ๆขับรถไปล่ะ มันจะมียี่ห้อประจำที่ป้าปูกินอยู่เจ้าว่าร้อย ร้อยมาก <coughs> ได้แรงนี่ลูกเนี่ยรุ่นเนี่ยกรอบพอดีกิน เด็กสมัยป้าปูเด็กๆนะ ป้าปูชอบกินลูกเนียง เปลือกน้ำตาลนะแต่แก่แก่เลยบอกก่อนเนี่ยเขาเอาไปพอเนาะอืม ก่อนเช้าๆเด็กๆฟันอย่างดีอยู่เลยค่ะกินได้ ถึงนี้อายุมากแล้ว ก็เลยต้องรับมาหั่นกินลูกเนียงอ่อน ฟันมันไม่ได้ครบเหมือนมาก่อนแล้วไง ลูกปลาทู